หลังจากมีภาพแอบถ่ายของกระบะใหม่จาก Maxus หรือ MG Extender โฉม Minorchange ออกมาสู่โลกออนไลน์ในช่วงที่ผ่านมา ตอนนี้ทางบริษัทได้ปล่อยภาพทีเซอร์ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งมีการเปลี่ยนดีไซน์ด้านหน้าใหม่ทั้งหมด เพิ่มความทันสมัยและสดใหม่ เพื่อแย่งชิงพื้นที่ในการแข่งขันในตลาดที่สูงขึ้น ว่าที่ MG Extender Minorchange หรือกระบะจาก Maxus ในจีนคาดใช้ชื่อ T90 ในการทำตลาด ก่อนจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ จากภาพทีเซอร์ดังกล่าว จะพบว่างานดีไซน์ไม่ต่างไปจากภาพหลุดก่อนหน้านี้ โดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ ไฟหน้าและไฟท้ายใหม่เช่นกัน อีกไฮไลท์สำคัญคือภายในห้องโดยสาร หากอ้างอิงจากต้นแบบ จะพบว่าเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง และเข้าสู่ความหรูหราพรีเมียมอย่างเต็มตัว นับว่าเป็นการ Big Minorchange ครั้งสำคัญของกระบะในเครือ SAIC จากข้อมูลในด้านขุมพลัง จะติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบ คาดว่าให้แรงบิดสูงถึง 500 นิวตันเมตร สถานการณ์ของ MG Extender ในเมืองไทย ตอนนี้ถือว่ามียอดขายหลายร้อยคันในทุกเดือนอย่างต่อเนื่อง จากการจัดโปรโมชั่นและส่วนลด ซึ่งถือว่าโดนใจลูกค้าชาวไทยไม่น้อยเลยนะครับ โดยยอดขายสะสมตลอดปี 2020 ที่ผ่านมา สามารถทำได้สูงถึง 5,387 คัน หรืออันดับที่ 6 ของกลุ่ม และมีอัตราการเติบโตสูงที่สุดในกลุ่มเช่นกัน ตอนนี้การแข่งขันในตลาดกำลังเข้มข้นมากขึ้น จากการมาของ All New Mazda BT-50 ซึ่งจะสร้างความปั่นป่วนให้กับ MG อย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชั่นใหม่จาก Ford Ranger อีกด้วย การเปิดตัวในไทยอยู่ในช่วงใดต้องติดตาม